สวัสดีค่ะ อะไรนะ มารับหนูไง หนูสั่งว่าให้แม่มารับไม่ใช่เหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะจ๊ะพี่น้องขา มื้อนี้นะคะ เราก็มาถึงบ้านนะคะ หอบสังขารขึ้นรถพี่น้องขา ไปรับลูกสาว ไปรับน้องมาร์กี้นะคะ สั่งความไว้ คือมื้อนี้นะ เฮาจะจัดวันคล้ายวันเกิดให้ลูก เพราะว่าวันเกิดนางมื้ออื่น แต่ว่าพ่อแม่บ่อยู่ บ่มีไผอยู่นะคะ มื้ออื่น เพราะว่าไปงานล่ะค่ะ คือเราก็จะไปงานยาวเลย เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยถือโอกาสจัดวันเกิดให้ลูกมื้อนี้นะคะ พี่น้องคะ เพิ่นก็เลยสั่งไว้ว่า ให้แม่ยุ้ยกับพ่อต้อมนี่ไปฮับ ให้ขี่รถตู้ดำไปเท่านั้น ไปฮับเพิ่นอยู่โรงเรียน เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นฮู้ว่าแม่สิมามื้อนี้นะคะ พี่น้อง ก็เลยนะคะ ได้เอารถออกมากับต้อมน้อยนะคะ ก็เลยไปฮับลูกนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าเพิ่นสิเลิกเรียนเลย เพิ่นสิมาแต่โรงเรียนมื้อนี้นะคะ เพิ่นสั่งไว้ ก็เลยไปฮับลูกสาวนะคะ ลูกสาวร่านะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องซีเกียมพร้อม แม่ก็ไปอวยพรแล้วว่างั้น อาจจะมีวันเกิดย้อนหลังให้ลูกอยู่นะคะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวจะไปรับนางกันนะคะ ว่านางเห็นแม่กับพ่อไปฮับนางสิดีใจบ่ เพราะว่าเพิ่นสั่งความไว้เด้อพี่น้องว่าต้องให้พ่อกับแม่ไปฮับ แล้วก็ขี่รถตู้ดำไปเท่านั้น รถคันอื่นก็บ่เอา เอารถตู้ดำนะคะ คักลูกสาว ใหญ่เป็นสาวแล้วพี่น้อง ทุกมื้อนี้โทรหาแม่เป็นแล้ว โทรคอลโทรหยังหาแม่เป็นเบิดแล้วนะคะ
ล่าสุดโทรหาข่อยบอกข่อยเลย
ฮะ
เขียนข่อยโทรหาข่อย
เครียดให้พ่อต้อม เห็นพ่อต้อมไปเบิ่งผู้สาว อันว่าไปร้าน ไปเบิ่งอันสาวพีช ก็เลยว่าแม่พีชเด้อนั่นลูก เพิ่นมีอันนี้อยู่
มีลูกสองคนละ มีลูกสอง
พ่อต้อมไปกินข้าวซื่อก็เครียดให้พ่อว่าพ่อไปเบิ่งอันนมผู้สาวว่าซั่น บ่โทรหาพ่อเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปรับลูกกันนะคะ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว พุ้น มาแล้วครับพ่อพุ้น พุ้น ปานนั้นว่าเครียดให้พ่อพี่น้อง พ่อมาฮับพุ้น จับมือพ่อย่าง สั่งไว้พร้อมเด้ว่าของขวัญวันเกิดอยากได้อีหยัง ตอนนั้นว่าเครียดให้พ่อย่างมากกับพ่อแบบดี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ย่าย่าย่ายัง
สวัสดีค่ะ
มาไม่ใช่ยายไม่ครับ
อะไรนะ
มาไม่รับหนูเลย
มารับหนูไงหนูสั่งว่าให้แม่มารับไม่ใช่เหรอ ครูจอดบอกพาไปเอา
กูจะไปหาให้
ครูจอดบอกวางไหน
ไม่เยอะ
นั่งทีนั่งที
นั่งพวกเราบอกกับแม่ดิ แต่แม่น จังแมนเนาะเจ้านี่เนาะ ไป
อะไรเลย
ให้ปากกาหนู
ใคร
ให้ปากกาหนู
ฟีฟ่าให้ปากกาหนู
นี่มันเกิดแล้ว
ฟีฟ่าเป็นใคร ให้วันเกิดเหรอ
ของขวัญ
ฟีฟ่าเป็นใคร
เป็นแฟนหนู
เป็นแฟนหนู ล่าสุดมีแฟนแล้วพี่น้อง
เมื่อยเดียวกัน เป็นปากกา
ผู้บ่าวเอาปากกาให้ ล่าสุดมีแฟนแล้วเด้อ
แล้วเกิดคือว่าเอาปากกาให้นะ บอกเอาของขวัญวันเกิดนะ
แม่จะไปลำมืออื่น
แมน
อยากซื้ออันวัน
มาหาคนสวยแล้วพี่น้องค่ะ
ไปซื้อที่ไหนตัว น่าอยากไปซื้อน้ำ
ไปซื้อเซเว่นลูก
บ่ได้ซื้อน้ำน้ำ
ไปจัดเซเว่นก็ได้ กระเป๋าแม่อยู่ไหนอะ
ป้าแม่อยู่ข้างหน้ากับพ่อ
คือทองเลย
ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจที่บ่เห็นแม่เขาบอกมาครับ
นี่แกอีหยังเอามามันเกิดยังไงอีหยัง
เราอยากได้แม่แบด
ฮะ
เจ้าสเก็ตบอร์ด
โอ้ยนี่เลย
จะเอาเป็นอย่าง
อยากได้แม่แบดไปตีกับสเก็ตบอร์ดเราอยากขี่
หัวจังบาทละบาทแพงอยู่บ่
ไม่แบดบอร์ดมู
บอกที่เรียนสื่อได้บ่ แพงอยู่บ่ มันแบบแพงดิ
สเก็ตบอร์ดแพงกว่าสเก็ตบอร์ดน่าจะ
ตอนเจ้าสิขี่เป็นหลายลูก
ลาขี่เป็นอยู่ลาขี่ห้องใหญ่พ่อแล้วเทียนึง
ลมสิบ่เขียวออกบ่เขียวแห้งเหลี่ยมใหญ่ทั้งหนานั้น
ลม ป้าพาลงไป
ไปเลย
บ่ข่อยย่างยากเขาบ่ลง
ให้อยู่นี่นะ
ไปแล้วพี่น้องกับพ่อเพิ่นไปเซเว่นในบ้าน
ไป
นี่ล่ะความสุขของเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นพ่อเห็นแม่มาฮับก็ดีใจมีความสุข แต่น้อยข่อยคือกันเด้ ข่อยอยากให้พ่อให้แม่ไปฮับคือหยังเด้ แต่ว่าคือเพิ่นกะ คือครอบครัวนิลุยนั่นก็ทุกข์เนาะพี่น้อง ครอบครัวนิลุยนั่นทุกข์ บ่ได้มีคือครอบครัวคนอื่น พ่อแม่ก็เลยต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่ได้มีเวลาไปฮับลูก เห็นเฮือนอื่นพ่อแม่ไปฮับ ดีใจ ดีใจนำเขา เจ้าของก็คองถ่าบ่เคยมี ปั่นจักรยานไปสามสาว พี่หญิง พี่เย้า นิลุย สามคนปั่นจักรยานซ้อนกันไปสามคนตะกี้ บ่ได้มีเด้ว่าพ่อแม่จะไปฮับ แต่ว่าถ้าแบบว่าไปนอนนาจั่งซี้ ก็แฮ่งบ่ได้ปั่นจักรยานเด้พี่น้อง ย่างลัดท่ง ย่างลัดนาไป ย่างลัดหัวนาไปแหม ไปโรงเรียน ย่างเอาเด้ตะกี้ ก็มันก็มีความสุขในแบบของเราอะ มันก็มีความสุขในแบบของเฮาเนาะพี่น้อง สมัยตะกี้ เฮาก็เข้าใจว่าพ่อแม่เฮาอั่นทุกข์ยากลำบาก มันบ่ได้สบายคือซุมื้อนี้แหม คันซุมื้อนี้ มันก็คือความสะดวกสบาย มันก็ต่างกันกับแต่กี้เนาะ นี่ล่ะพี่น้อง มีลูกก็ดูแลกันไปนะคะ ถึงจะบ่แม่นลูกเฮา แต่เฮาก็เลี้ยงเขามาแต่น้อยๆ อย่างน้อยล่ะเฒ่าแก่มาเขาก็บ่ถิ่มเฮาดอก เขาก็สิเบิ่งสิแยงเฮาอยู่หั่นล่ะ ว่าแต่เฮาบ่งี่เง่า ว่าแต่เฮามีเงินให้เขาเด้ล่ะว่า แต่เฮาจ่มเป็นด่าเป็น เงินทองบ่มีเขา เขาก็สิปาถิ่มเฮาล่ะพี่น้อง ความสุข ก็สิอยู่กับลูกกับเต้าได้ฮอดมื้อใดล่ะ เพราะสุขภาพร่างกายนิลุยมันก็ไม่เหมือนคนปกติ มันไม่ได้แข็งแรงเหมือนคนปกติเนาะพี่น้อง นะคะ วันนี้ก็ทำภารกิจมารับลูกสาวนะคะ นางก็ดีใจวิ่งกอดแม่เลย เห็นแม่มาฮับ พี่น้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมีปาร์ตี้วันเกิดลูกสาวกันนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่ามีหยังแหน่ กินข้าวหยังแหน่ ส่ำกินข้าวแลงกับครอบครัวนั่นล่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย มาครับพ่อพี่น้อง ได้อะไรอ่ะ
ได้หิ่งห้อยมาให้แม่
คุณหนูได้อะไร
ได้นี่ ปูอัดแล้วก็กุ้ง แล้วก็กับน้ำ แล้วก็
มีอย่างเนี่ยเอาเขาบอกด้วยเหรอ
หมดแล้ว
ใช้เกี๊ยวกุ้งก็แบบนี้เลย ปูอัด เอาวางเออวางตรงกลางอ่ะวางตรงกลางแม่นะ เออเนี่ย
เบิ่งแนวเพิ่นเด้อแนวเพิ่นมักก็คือปูอัดพี่น้องกับเกี๊ยวกุ้ง คือฮ้อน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 
นั่งกินโออิชินั่งกินเดี๋ยวบอกนั่งมากินไหน
พรุ่งนี้เป็นวันเกิดหนู อ่ะบอกแม่แม่สิพรุ่งนี้เป็นวันเกิดหนู
พรุ่งนี้เป็นวันเกิดหนู
บอกแม่แม่อวยพรให้หนูหน่อยสิ
อวยพรให้หนูหน่อยนะคะ FC
หนูชิมดูดิอันนี้เนี่ย
เอาล่าพี่น้องล่าพี่น้อง
เดี๋ยวชิมก่อนดูก่อนอันนี้ กับอันนั้นอะไรอะไรอร่อย เพราะว่าอันนี้อร่อยกว่าเด้
อร่อย
อร่อยไหมเออนั่นแหละหนูก็กินแบบนี้ โออิชิ
บอมักซัมโออิชิ เอาล่าพี่น้อง
จ้างใครแม่
ช่องแม่
อยู่แล้ว
โอเค เอาไว้ซัมนี่นะคะ เราจะเดินทางกลับบ้านนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ลาย ไอเบนมาแล้ว ไอเบนมาแล้ว